อ่าโอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะก็อยู่กับเอ่อ Ten Time Channel นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ มาสอนโหลดเกมเอ่อ Attack on Titan นะเวอร์ชันคุณ Rogue Attack on Titan fan game ที่เพิ่งออกมานะครับเป็นเกมออนไลน์นะฮะ ก็อย่างแรกเลยก็เข้าไปที่เอ่อพิมพ์ก่อนฮะว่า Rogue Attack on Titan นะฮะ Rogue Attack on Titan fan game นี่เข้าไปเลย อ๋อนี่ไง พอพิมพ์แบบนี้เสร็จแล้วนะฮะ หรือไม่พิมพ์ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมเอาไว้ใต้ลิงก์ให้นะฮะ กดตามลิงก์ได้เลย ก็พอเข้ามาหน้าเว็บเขาแล้วนะฮะ ก็จะมีนี่คุณโรกแล้วก็ตัวอย่างเกมต่างๆนะฮะ เราไม่ต้องสนใจตรงนี้ก็ได้นะฮะ ไปกดตรงนี้เลยนี่ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดตรงนี้เลยนะฮะ ขนาดไฟล์ สองร้อยยี่สิบเอ็ด เมกะเมกนะฮะ กดโหลดไป อ่า ก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะ ดาวน์โหลด will just อันนี้ก็มันก็เด้งขึ้นมาก็กด save as ไปนะฮะ ไว้ที่ลิงก์ไหน อันนี้ผมก็มีอยู่แล้วเนาะ อ่า พอผมมีอยู่แล้วนะ มันก็เป็นไฟล์เนี่ยตามชื่อนี้เลยนะฮะ โอเค พอมีอยู่แล้วเราก็เข้าไปที่ไฟล์มันแบบนะ F game นี่มันจะเป็นไฟล์ไฟล์แบบไหนวะ ไฟล์แบบนี้นะเวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดห้าสาม นะ พอได้มาแล้วนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมเอาไปไว้ที่อื่นก่อน อ่ะพอได้มาแล้วนะฮะ พอพอได้ตรงนี้นะฮะ กดคลิกขวานะครับ แตกไฟล์นะฮะ ใช้ เซเว่น zip ก็ได้นะครับ กด extract here นะฮะ extract here อ่าพอเสร็จแตกเสร็จแล้วก็ กดรอไป อ่าพอรอมันเสร็จมันจะขึ้นมาเป็นโฟลเดอร์นี้นะ อย่างง่ายพอเข้าเข้าโฟลเดอร์ไปฮะ ก็ได้แล้วฮะตัวเกม นี่กดเข้ากดเล่นตรงนี้นะฮะ อ่าสำหรับใครที่อยากให้มันอยู่หน้า shortcut นะฮะหน้าทำเป็น shortcut หน้าเดสก์ท็อปนะฮะ ก็กดคลิกขวาไปแล้วก็เป็นสร้างทางลัดนะ โอเค พอได้แล้วก็ไปไว้ ไปไว้ตรงหน้าอ่า copy หรือกด Ctrl X ก็ได้นะฮะ ไปไว้ตรงหน้า desktop เรา แล้วกดเล่นได้เลยฮะ นี่พอกดเล่นก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ made by made with Unity Engine นะฮะ อ่าก็เข้าเกมก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะ ก็อ่ะมันก็จะเด้งไออันนี้ขึ้นมาก็อนุญาตการเข้าถึงไป อ่ะ อ่าพอเข้ามาแล้วนี่ก็มีหน้าต่างแบบนี้เราก็หาห้องได้เลยนะฮะ สำหรับใครที่เน็ตช้านะฮะก็แนะนำให้เปิดเซิร์ฟเล่นเองนะฮะ หรือไม่ก็ลองเล่นออฟไลน์ไปก่อน หรือเล่นแลนกับเพื่อนข้างๆก็ได้นะฮะ นี่ก็จะ search ช้าแป๊บหนึ่งนะ บางครั้งมันก็จะ search ช้าแบบนี้นะฮะ ไม่รู้เป็นไรเหมือนกัน อ่าเรา ช้าแบบนี้ลองออกเข้าใหม่ดิ เราตั้งเป็นอันนี้ด้วยนะ อ่า East Asia นะฮะ ฝั่งเอเชียตะวัน ตะวันออกนะฮะ เซิร์ฟนี้นะครับ เซิร์ฟประเทศไทย เอ้ยไม่ใช่เซิร์ฟเอเชียนะฮะ ตะวันออกแถวแถวโซนอาเซียนเรานี่แหละ โอเคก็ประมาณนี้ฮะ ก็ใครเสร็จแล้วก็ลองไปเล่นตัวเกมกันได้นะครับ อ่ะพอพอพอค้นเสร็จมันก็เป็นประมาณนี้นะฮะ ก็กดเลือก เข้าไปได้เลยนะฮะ ตามที่โหมดโหมดต่างๆนะดู game mode ตรงนี้นะ ก็อยากเล่นโหมดไหนก็เซิร์ฟไหนก็เข้าเองนะฮะ หรือว่าถ้าไม่อยากเข้าเซิร์ฟคนอื่นก็ เปิดเซิร์ฟเองนะฮะ เปิดเซิร์ฟเองนี่มีข้อดีตรงที่ว่าเราจะไม่หลุดนะฮะเวลาเราเล่น แต่เวลาเราเอ่อ แบบว่าออกเกมเนี่ยคือทางเซิร์ฟก็อย่าออกไปเลยนะฮะ ก็สอนตั้งค่านะเวลาเพื่อนๆเล่นนะครับ ก็ เอ่อเลือกด่านก่อนนะฮะ ตอนแรกเลือกด่านแล้วก็ lobby name นี่นะ ชื่อเซิร์ฟเรา password จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะ ถ้าเล่นกับเพื่อนแบบเป็นแบบ private หน่อยก็ใส่ไปซะ หรือไม่ถ้าเล่นกับคนอยากเล่นกับคนอื่นก็ปล่อยไว้นะฮะ แล้วก็ max player นี่ก็คือ จำนวนผู้เล่นสูงสุดนะฮะ สูงสุดได้ สิบหก คน นี่ตั้งไว้ที่สักสิบก็ลันไม่ไม่มากไม่น้อยเกินไป ส่วนนี้เป็น ping นะฮะ max ping นะครับ สมมุติว่า บางคนเนี่ยมัน ping สูงไง สมมุติว่าถ้า ping สูงแล้วเนี่ยเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ millisecond ไปนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเท่าไหร่นะ เอ็ม เอส แล้วกัน อ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอ็ม เอส เนี่ย มันก็จะเตะออกอัตโนมัตินะครับ อ่า ถ้า ping เกินนะฮะ ตรงนี้นะฮะ มันจะมีคลิก un unstable ก็คือ อ่าสมมุติว่าคนที่อินเทอร์เน็ตไม่เสถียรเนี่ย ไอเซิร์ฟเวอร์เรานะฮะ ก็จะเตะออกอัตโนมัตินะครับ สมมติ อ่าใครไม่อยากโดนเตะก็ เอ้ย ใครไม่อยากให้เซิร์ฟเตะก็กดติ๊กอันนี้ออกนะฮะ ก็ ping ก็สัก no limit ก็ได้ฮะ เผื่อคน ping เยอะ อ่า แล้วก็โหมดต่างๆ ก็มี deathmatch elimination นะฮะ ก็มีหลายโหมดเลย ส่วนมากผมเล่นแค่ deathmatch นะ โหมดอื่นไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะ King of the Hill ก็น่าจะแบบ ผู้เหลือรอดคนสุดท้าย Domination ก็เหมือนคล้ายๆกันนะฮะ Training ก็ฝึก อ่า นี่ก็มาปรับตรงนี้ Match Limit อ่า มีเวลาให้ปรับนะฮะ โอเค ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณผู้ชมที่รับชมนะครับ ก็ไปโหลดกันแล้วก็เล่นกันให้สนุกนะครับ ส่วนเรื่องสเปคคอมเนี่ยก็ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าทางผู้พัฒนาก็ไม่ได้บอกมานะฮะ ก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดข้อมูลตรงไหนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมอีกครั้งครับ สวัสดีครับ ฝากติดกดไลค์กดติดตาม TentimeCH Channel ด้วยนะฮะ บ๊ายบายโย